บ่ติดบ่ค้างกันเนาะ จังแม่นดีดีให้เพิ่นทำบุญเผยแผ่นะครับ อุทิศหาผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ผู้เพิ่นมุดมอดเมียนตายไปแล้วรับส่วนบุญ ลูกเต้าเหล่าหลานมาเฮ็ดบุญมื้อนี้เนาะ หาคุณพ่อใหม่เลยคิดพ้อ คำโฆษกเพิ่นบอกเราว่าคันผู้ใดสิกินหาทานหาเขียนชื่อมาเด้อ อันนี้เราเลยเฮ็ดให้มื้อเช้านี่ เราบ่ได้ว่าให้ ว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วสิว่าให้เด้อ คุณแม่นะครับ กัญญา แสนชูปา คุณพ่อบุญหาร บุญคำจุนเอ้ย อยู่หนตำบลใด ขอจงได้รับรู้กุศลนั้นจะส่งถึงแล้วเด้อ ตามเสียงฆ้องเสียงกลอง ตามแสงธูปแสงเทียนมาเด้อพ่อเด้อ มาฮับเอา มาขนเอา มากินข้าวปุ้นบุญแล้วจังค่อยเมือนะครับ คุณแม่นันทา คนนวลนะครับ อุทิศหาเจ้ามื้อนี้เนาะ บัดนี้ จังว่ามื้อนี้นั้น จังว่ามื้อนี้นั้นเจ้าภาพใหญ่คันใจบุญ สละทุนทำทาน เพื่อผู้ตายดอกไปพุ้น ละใจเป็นบุญพลาลาน จึงทำทานเพื่อเข้าไถ่ผู้ตายไปดอกลูกเต้า โอ้ยทางพี่หากคิดน้ำมือก ละคิดเห็นเด้ คิดเห็นเขาดอกก้อนคลัง ยังอยู่ดอกเป็นคนอึกกึย พ่อแม่คนไขว่หาเอ้ย เอ้ย ดอกไห้นะโนตากา หาเอามูลมังไว้ คันแนวใดเอ้ย เป็นประโยชน์ให้ลูกเต้า ทางเลี้ยงดอกใหญ่มาเด้โน บุญพ่อหลายดอกท้อฟ้า บุญแม่หลายดอกท้อฟ้า แผ่นดินเติมบ่มีปานพ่อแม่เอ้ย มีพระคุณคันเหลือหลายเอ้ย เอ้ย แผ่นดินนั้นยังน้อย มีพระคุณเหลือกล้า พรรณนาเอ้ย กะบอกไว้ อีพ่อเอ้ย อีแม่เอ้ย ลูกจึงท่านทอดให้ เอาบุญได้ดอกทรงเออ ดวงวิญญาณของแม่กัญญา แสนชูป่าเอ๋ย ดวงวิญญาณของพ่อบุญหาร บุญคำจุนเอ๋ย ละแม่ละสิอยู่ดอกฟากฟ้าหรือหากว่าคันแดนดินพ่อแม่เอ๋ย อยู่ภูเขาเหล่ากาเอ๋ย เอ๋ย ป่าผานา ดอกแนวไม้ ไปอยู่ไสกะต่างทอนหัวหน้าดอนเอ้ย โคกป่าในพ่อแม่เอ้ย สิขอบอกให้แก่ ลูกสาวเจ้านั้นทรงบุญ ดวงวิญญาณเจ้า ดอกอยู่ผู้ลือ ให้มาหับคันเอาสา ลูกเจ้าเอาดอกเงินตรา ปอนดอกทานแบง ศรัทธาแห่งเหลือกา เป็นละพาหาเอ้ย เอ้ย โอ้ย ไว้ให้ขี้พ่อแม่เอ้ย รับแล้วข้ามแดนผี หนีจากความคันสัวซา ไปเนายังอยู่สวรรค์ เชิญวิญญาณแม่กัญญา พ่อบุญหารเจ้านั้นเอ้ย ไปอยู่แดนสวรรค์ ไปอยู่เมืองจาตุม ไปอยู่ภูมิอันเลิงลาง เมืองจาตุมสวรรค์ฟ้า ปราสาททองเอ้ย แสนงามของ เด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อ มีแต่ทองตอนตือ สีเหลี่ยมอยู่บ่เศร้า เป็นชั้นเทพเจ้าดอกทางสีรักษาการ ส่วนมาโภชนาหารเกิดเองดอกมีพอ บริวารมาล้อม เชิญวิญญาณของแม่กัญญา พ่อบุญหารเออ เจ้าไปอยู่ ละขอเชิญเด้อ ดวงวิญญาณของคุณพ่อ ของคุณแม่ทั้งสอง จงรับรู้ ลูกเอาให้จงรับเอา พ่อแม่เอ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ย เอ้ย โอ้ย เอ้ย อย่าล้อมสา อาสาธุเด้อ ขอให้บุญส่วนนี้ได้นำฮอดดอกนำถึง เทวดาอินทร์พรหมได้ซอยสู้นำอยู่ ขอให้ไปถึงเจ้าดวงวิญญาณของคุณแม่กัญญาแสนชูปา คุณพ่อบุญหารบุญคำจุนยังรออยู่ ดวงวิญญาณทั้งสองจงรับรู้กุศลนั้นจะส่งถึงแล้วเด้อ หากว่าท่านติดทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ หากถึงสุขขอให้สุขยิ่งเจริญขึ้นอยู่บ่เศร้า อิทังเม มาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหตุ มาตาปิตโล ขอส่วนบุญส่วนนี้จงสำเร็จแก่บิดาและมารดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาและบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุขด้วยเถิด สาธุ เอาผู้ใดอยู่ใกล้ตีฆ้องให้ลาวแหน่เด้อ จัก 3 บาท